สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Talking TV แล้ววันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมใหม่กันนะครับ และเกมที่เราจะมาอัปเดตข่าวกันวันนี้ก็คือเกม Special Force Remaster หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อ SF นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Action Shooter ที่โด่งดังมากๆเลยนะครับ และก็ปิดให้บริการในปี 2029 นะครับ ก็เป็นเกมที่เปิดมาค่อนข้างนานเลยนะครับ และก็ปิดตัวไปแล้วนะ โดยล่าสุดก็มีข่าวมานะครับว่าเกม Special Force เนี่ยจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งแต่จะเป็นเวอร์ชันใหม่ไปเลยนะครับนั่นก็คือเวอร์ชัน Remaster นั่นเอง โดยเวอร์ชันนี้ก็จะมีการยกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิกภายในเกม gameplay ต่างๆนะครับคือเขาเนี่ยจะทำให้มันเข้ากับเวอร์ชันปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับและก็ความรู้สึกเดิมไว้นะครับเอาง่ายๆนะครับเหมือนเป็นเกมที่อัปเกรดกราฟิกขึ้นมานะครับแต่ความรู้สึกเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เป็นตำนานเลยก็ว่าได้นะครับเกมนี้มีโหมดการเล่นที่หลากหลายมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดซอมบี้ team deathmatch นะครับหรือว่าโหมด training อะไรแบบนี้นะซึ่งเราก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่มีจุดบั๊กตามจุดต่างๆนะครับซึ่งใครที่เคยเล่นเกม SF เนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ามันมีจุดบั๊กตรงไหนบ้างนะครับอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีบั๊กทะลุเข้าไปบนหลังคานะครับทะลุเข้าไปอยู่ในกำแพงบ้างหรือว่าตู้คอนเทนเนอร์บ้างคือมันเป็นบั๊กที่โกงและก็เกรียนมากๆเลยนะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้กันดี ตัวเกมเนี่ยมีอาวุธปืนให้เราได้เลือกใช้กันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับและก็จะมีเรื่องของยศต่างๆด้วยนะถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างโด่งดังมากๆเลยนะครับสำหรับเมื่อก่อนนะผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะมีบั๊กอยู่ไหมนะครับเกมนี้มีกำหนดเปิดตัวให้เล่นประมาณปี 2025 นะครับอันนี้เราก็จะต้องมารอดูกันอีกทีนึงนะครับว่าเกมนี้จะเปิดตัวให้เล่นวันไหน เกมนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของความสนุกนะครับและก็มีกิมมิคที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นการกระโดดค้างหรือว่ากระโดดรัวๆนะมันก็จะทำให้เราพลิ้วนะครับและก็เล่นสนุกได้ยิ่งขึ้นนะและก็คนอื่นเนี่ยจะยิงเรายากด้วยนะครับเกมนี้จะมีคำพูดติดหูอยู่คำหนึ่งนะครับนั่นก็คือคำว่าขว้างระเบิดไปแล้วนั่นเอง ผมว่าหลายคนก็น่าจะคิดถึงเสียงนี้นะครับหรือว่าจำคำนี้กันได้ดีนะครับขว้างระเบิดไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคือมันเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยนะครับเมื่อก่อนเป็นยุคที่ร้านเกมบูมมากๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับคือมันมีละแต่ว่ามีน้อยลง เมื่อก่อนเวลาวันหยุดเนี่ยผมก็ชอบไปร้านเกมกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> คือบางทีนี่เล่นทั้งวันเลยนะคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะครับผมเองก็หวังว่าเกมนี้จะมาลงบนมือถือบ้างนะครับคือเมื่อก่อนมันเคยมีเวอร์ชันหนึ่งนะครับแต่ว่าไปไม่รอดนะแล้วก็ปิดตัวไป อันนี้เราก็จะต้องมารอดูกันอีกทีนึงนะครับว่าเกมนี้จะมาลงบนมือถือไหมนะครับและนี่ก็คือการอัปเดตข่าวทั้งหมดของเกม Special Force Remaster หรือว่าเกม SF นั่นเอง ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya แล้วทุกคนนะครับ